ก็ไม่มีความรู้เรื่องคิ้วเลยค่ะ แล้วก็อยากเรียนค่ะ
อืม
เพื่อนแนะนำค่ะ เพื่อนแนะนำมาค่ะ
เบาเสียงนิดนึงค่ะ
ก็โอเคตกลงว่าสถาบันนี้โอเค เพื่อนน่าจะเพื่อนแนะนำมาน่าจะดีอะค่ะพอเราเข้าไปเรียนสองอาทิตย์ก่อนปีใหม่นะคะ
อืม อืม
พอเรียนก็ให้ไปนั่งวาดวาดลงหนังแค่เนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อ่าบอกอุปกรณ์ใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
พอน้ำ
อุปกรณ์นี่คืออะไรคะ
อุปกรณ์ทำคิ้วอะค่ะ บอกว่าตัวนี้ใช้แบบนี้
อ๋อ
แต่ว่าไม่ให้ไม่ได้ให้ดูให้เราดูทำจริง ๆ
อ๋อแค่ไปแนะนำสินค้า
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พอปีใหม่น้ำบอกว่าน้ำจะต้องไปทำแล้วนะคะ เพราะว่าไปทำให้แบบญาติพี่น้องให้แม่ให้น้าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมค่ะค่ะ
จะร้องไห้
อาจารย์ร้องไห้พูดได้เลยพูดได้เลยค่ะ
พูดเลยค่ะพูดเลย
พูดได้เลยร้องก็ร้องไปเลยอาจารย์ก็ร้องมาแล้วทำไมอ่ะ
ร้องก็ร้อง
เป็นยังไงอะ
ทำไมอ่ะเป็นยังไง
เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
เกิดปัญหาเหรอคะ
อุ้ยจริงเหรอ
หันไปมองกล้องจริงๆเอาความจริงค่ะไม่เป็นไรน้ำตาคนไหลทุกทุกเมื่อ
ยังไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังเลยนะเพื่อนเล่าเลย
ไม่แปลกนะคะ
อืม
เกิดปัญหาจริงๆต้องเอาจริง
ร้องไห้แล้ว
อาจารย์ยังไม่รู้กับเขาเลยแม่เริ่มพูดกับเขายังไม่รู้นะเนี่ย
ๆไม่รู้อาจารย์ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้
ก็ไม่เคยรู้
พูดมาเลยพูดมา
เห็นไหมอาจารย์
เหมือนกัน
เลย
ยังส่งคุณผู้ชมคืออะไรที่มันออกจากความจริงมันจะมันจะมันจะมันดังออกมาเองค่ะ
เออ
ล่าสุดวันนี้โล่งแล้ว
<laughs>
อ่ะเราโล่งไหมคะโล่งไหมความเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนปลดปลดล็อกได้บ้างยังใช่ไหมคะพูดไม่ออกแล้วอ่ะน้ำร้องอ่ะ
ไม่ออกพูดไม่ออกพูดไม่ออก
ร้องแล้วเพราะว่าบางครั้งอ่ะไม่ใช่พูดเล่นนะอาจารย์เคยร้องกับลูกค้าแล้วนอนกอดกันมาแล้วไม่รู้จักกันมาก่อนเลยคือเขามาแบบว่าหมดอะไรตายอยาก